สวัสดีครับอยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะครับมาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับช่วง Take a Walk ครับไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับตัวตนของเขานะครับจะเป็นเหมือนในทีวีหรือเปล่านะฮะและวันนี้ครับผมอยู่กับคนนี้ครับ จะ ใครครับ
สวัสดีครับผมแชมป์วง funky Burger ครับ
ฉันไม่ค่าเวลาและมีไว้คิดถึงจริงๆเธออย่าทิ้งไว้ให้งงยังสงสัยความสัมพันธ์
เป็นไงบ้างครับชีวิตช่วงนี้ครับ
ก็ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยพี่งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับทำธุระเกี่ยวกับที่บ้านด้วยหน้าตาโทรมไปหมดแล้วครับ
อยู่ในตึกนี้มานานแค่ไหนละ
ประมาณ7ปีครับอยู่กับพี่ณรงค์เดชะ Goody Music เหมือนว่าพี่ณรงค์เขาจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวก็เลยต้องปิดค่าย Goody ลงแล้วเผอิญว่าค่าย Goody เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับค่ายอัพจีพอดีพี่ณรงค์เขาก็เลยเอามาฝากกับพี่ต่อแสงคมสมคิดดูแลน้องต่อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่อก็ดีเลยครับพี่ต่อก็มาให้แบบให้ความสนับสนุนให้เราทำเพลงจนสุดท้ายเราก็ได้มาออก ก่อนที่เราจะมาเป็น Funky Burger เนี่ยตอนนั้นเราใช้ชื่อวงว่ามายาคิงผมเขียนเนื้อเองผมทำดนตรีเองมันก็ยังไม่แข็งแรงพอเรายึดติดพี่ๆศิลปินที่เป็นไอดอลของเราที่เขาบอกว่ายังไงตั้งใจทำความฝันให้มันอะไรเงี้ยสักวันมันก็จะเป็นความจริงตอนนั้นก็มีช่วงที่แชมป์ท้อนะครับเริ่มแบบเฮ้ยเล่นดนตรีตามผับเรามาหากินทางนี้เอาก็ได้อะไรเงี้ยพี่ต่อก็มีข่าวดีมาบอกได้โปรเจกต์ออกซิงเกิลนะก็เลยกลับมาคืนอีกครั้งหนึ่งเฮือกสุดท้าย เราอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ม.3 ม.4 ระยะเวลา9ปี10ปีเราไม่มีงานเราก็คือไม่มีงานเลยนะพี่เราก็ลุยทั้งที่แบบว่า
ไม่มีใครหนีไปไหนด้วย
ไม่มีครับไม่มีใครท้อเราก็ยังแบบคอยปลอบใจกันตลอดว่ายังไงมันก็ต้องมีอ่ะGMM Music ครับสตูของเราฮะนี่วันนี้ผมจัดกับ วีเจปอครับแล้วก็พี่เคนมือกลองมันรู้สึกสนุกไปอีกแบบพี่หุยแววตาที่เราสื่อกับคนดูเนี่ยมันจะต่างกันรายการสดไงตื่นเต้นมากพี่ปออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเราด้วยมีใครอยู่บ้าง ตัวจุดประเด็นของผม วีเจปอครับ ที่ทำให้ผมอยากเป็นวีเจต่อไปสนุกไง
เคยคิดไหมว่าอยู่ดีๆวงล็อกอย่างเราเนี่ยต้องมาเต้น
ผมนั่งส่ายหัวอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์นะฮะ
เรื่องเต้นเนี่ยนะ
ซึ่งผมใช่ครับผมรับไม่ได้พี่คุยดู
อะไรครับ
สักขนาดนี้แล้วต้องมาเต้นแบบ ผมทำไม่ได้อะเราไม่ถนัดแล้วเราต้องมาทำมันจะนึกภาพไม่ออกเพื่อนเราต้องเล่นสดๆให้ได้จริงๆแล้วก็ต้องเต้นให้ได้จริงๆไม่หลุดไม่อะไรทั้งสิ้นตอนนี้พอเราได้ไปเรียนเรารู้สึก มันทึ่งอะพี่แล้วมันขนลุกพี่ขุยซึ่ง เราคิดว่าสิ่งที่เรารับไม่ได้อะพอเราเห็น MV ตัวแรกของเรามันกลายเป็นผมรักมันเลยนะมันกลายเป็นแบบทุกวันนี้ผมไปเล่นถึงแม้ผมเล่นเพลงคนอื่นนะพี่ ผมก็ยังมีเต้นเลยนะมันทำให้เรามีความสุขทุกครั้งเวลาที่เราร้องเพลงแล้วเราต้องเต้นไปด้วยมีท่าบางท่าที่มันเป็นจุดขายเหมือนกันอย่างเช่นเพลงตั้งใจไม่ได้เผลอเงี้ยอภัยอภัยอภัยสักครั้งคำอย่างเงี้ยมันซึ่งวงเราเขาไม่ทำกันอะเป็นภาพที่พอเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนอะ คนจะกรี๊ดเวลาเต้นท่านี้ทุกครั้งเลยภูมิใจครับภูมิใจที่เล่นไปด้วยเต้นไปด้วย ทำในสิ่งที่ผมรัก ทำในสิ่งที่ผมตั้งใจทำในสิ่งที่ผมฝันมาตั้งแต่เด็กๆให้เต็มที่ที่สุดประสบการณ์เราอาจจะน้อยแต่เราก็เดินไปทีละก้าวครับผมอยากให้คนที่ฟังเพลงของ Funky Burger ผมอยากให้มองความเข้มข้นทางเนื้อเพลงแล้วก็ทางดนตรีที่เราต้องการสื่อให้คนไทยทุกคนเปิดรับมากกว่าครับ
โอเคครับวันนี้แชมป์ครับอยู่ดีๆก็มาเดินเล่นกับพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับผมได้พูดอะไรความในใจอะไรเยอะเลยครับพี่
มีโอกาสเจอกันใหม่ครับขอให้
โอ้ยินดีครับ
แชมป์โชคดีกับการเป็น VJ ครับบ๊ายบายครับหันมาบ๊ายบายด้วย